สวัสดีครับทุกคน Hello it's me <laughs> กุ้งเองนะจ๊ะ ไม่ใช่เดลนะฮะ แต่หน้าไซส์และหุ่นใกล้เคียงอยู่ วันนี้นะครับพูดถึงอะไร แป้งพัฟที่หลายคนกำลังพูดถึงหรือว่าเพื่อนๆหลายคนน้องๆหลายคนนะฮะ inbox เข้ามาถามกุ้งเยอะมากว่า กุ้งลองยังคะ เป็นแป้งตัวใหม่ของ Cute Press นะฮะ เป็นตัวอะไรนะลาย Evory นะฮะ ที่เป็นรุ่น Retouch นะฮะ Retouch ก็คือเหมือนแบบการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่าง Photoshop อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Retouch ลบสิว ลบฝ้าออกนะฮะทำให้แบบหน้าขาวใสเนียนเลยแบบไร้ที่ติเลยอะไรอย่างเงี้ยคือการใช้โปรแกรมช่วย Retouch หน้าสมัยก่อนเนาะซึ่งสมัยนี้เนี่ย ในมือถือก็จะมีแบบแอปพลิเคชันนะฮะแอปพลิเคชันก็จะเป็นพวกอะไรนะ Camera 360 หรือว่า More Beauty <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่ whatever นะฮะติชานะฮะสำเนียงติชา whatever นะฮะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอะไรก็ตามเนี่ยก็คือช่วยปรุงแต่งขัดเกลาทำให้หน้าเราเนี่ยดูดีขึ้นเขาเรียกว่า retouch นั่นเองนะฮะ touch my body ไม่เกี่ยวพูดทำไมฮะแต่ทีนี้ทำยังไงที่แบบต่อไปเนี้ยนะฮะเราไม่ต้องมา retouch ไม่ต้องมาใช้ Photoshop ไม่ต้องมาใช้แอปมือถือในการแบบแต่งรูปแล้วต่อไปแล้วนะฮะคือแบบใช้เป็นเมคอัพแทนนะฮะซึ่งเมคอัพหลายๆตัวอย่างรองพื้นเองอะไรเองเนี่ยถ้าเราทาเป็นรองพื้นไปเลยเนี่ยก็เสี่ยงที่จะแบบมันจะดูหนาบางคนก็ไม่ชอบเนาะเนื้อครีมแบบเข้มข้นเป็นรองพื้นชนิดครีมมันจะมีความเหนอะความหนาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาศัยทาแป้งเอาแต่แป้งหลายๆยี่ห้อที่เคยใช้เนี่ยนะฮะไม่บางเบาก็คือหนาไปเลยถ้าบางเบาเนี่ยก็คือจะไม่ปกปิดอะไรเลยนะฮะก็จะเห็นสิวอยู่ไม่ปิดนะแต่ถ้าเป็นแบบหนาไปเลยนะมันก็ดูไม่ได้เป็นธรรมชาติมันก็ดูโบ๊ะดูแบบนะดูแบบหนามากอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่สมดุลแต่ว่าแป้งของ Cute Press ที่กุ้งเอามาลองเนี่ยนะฮะล่าสุดเลยรุ่นล่าสุดเลยเนี่ยฮะอยู่ปกแคตตาล็อกเลยนะฮะขับรถไปเนี่ยค่ะ Lotus นะฮะเขาก็จะแจกแคตตาล็อกฟรีอยู่แล้วเปิดเข้าไปข้างในก็จะแบบอยู่หน้าแรกเลยนะฮะเป็นสินค้าโฆษณาทีวีนะเขียนไปเลยนะว่าเป็น Evory Retouch Oil Control คือคุมมันด้วยนะ Foundation Powder SPF 30 PA 3 บวกนะฮะเนรมิตผิวสวยไร้ที่ติเหมือนการ retouch นะฮะที่กุ้งบอกไปตอนแรกว่า retouch คืออะไรคือการแต่งภาพนั่นเองนะฮะแล้วก็ควบคุมความมันได้ 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เนื้อเนี่ยเขาเน้นความบางเบาแต่ว่าอนูของแป้งเขาเนี่ยไม่เหมือนกับแป้งรุ่นอื่นๆนะก็คือจะเป็นอนุภาคแบบเหมือนดอกกุหลาบนะฮะลองขึ้นภาพดูนะฮะ นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้คือแบบขยายในกล้องจุลทรรศน์มาแล้วนะฮะโมเลกุลหรืออนุภาคเขาเนี่ยจะเป็นทรงนี้ซึ่งจะช่วยในการกระเจิงแสงเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะคะจะเคยได้ยินคำว่ากระเจิงแสงก็คราวนี้แหละฮะนะ Cute Press นะฮะใช้คำว่ากระเจิงแสงคืออะไรหมายความว่าไงก็คล้ายๆกับการกระจายแสงให้แบบให้หน้าดู bright ดูผ่องนะฮะ360 องศาแบบผ่องทั้งหน้าเลยให้แบบว่าดู bling ดู glow ดูแบบ bright ดูขาวก็เป็นคำที่เขาเรียกว่ากระเจิงแสงนั่นเองนะฮะดีกว่ารุ่นอื่นๆแล้วก็เป็น the best ของ Cute Press เลยนะฮะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการทาแป้งรุ่นนี้ก็คือ 1 ช่วยปกปิดและอำพรางจุดต่างๆนะฮะรอยสิวรอยแดงรอยดำรอยแผลรอยตกสะเก็ดคือแบบว่าปกปิดทุกอย่างเลยนะฮะเหมือน retouch เลยว่างั้นนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยน่ารักนะฮะคือปกติเนี่ย counter brand ที่เป็นแป้งเนี่ยนะฮะแป้ง counter brand เนี่ยอย่างลอล่าแป้ง Lancôme แป้ง Bobbi Brown อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ 1,600 1,700 แพงทีเดียว Cute Press 359 บาทเป็นไซส์ตลับจริงตลับมาตรฐาน แต่ถ้าเป็น refill เนี่ย329 นี่คือแคตตาล็อกเขาเขียนไว้นะฮะอุ้ยตายแล้วตรงนี้นะฮะเขียนว่าราคาพิเศษ 289 ไม่ใช่ 359 นะฮะ359 คือราคาปกติ แต่ราคาลดแล้วเนี่ยเหลือ 289 บาทนะฮะ อันนี้ Cute Press นะฮะต้องออกเสียงสำเนียงให้ถูกต้องเขาส่งมาให้กุ้งลองนะฮะเป็นสิ่งที่เขาส่งมาให้ลองนะ มีส่งมา 4 ตลับเลย เพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นผิวขาวแล้วผิว 2 สีนะ กุ้งเนี่ยใช้ผิว 2 สีนะฮะก็จะเป็นเบอร์ 2 ซึ่ง 2 ของเขาเนี่ยมี 2 แบบเลยนะฮะเขาเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ N2 นะฮะแล้วก็ P2 ต่างกันอย่างไรตัว N เนี่ยกุ้งเดาว่าเขาย่อมาจาก natural คือสีเนื้อธรรมชาตินะฮะเป็นสีแบบแนวออกอมเหลืองหน่อยติดเหลืองหน่อย เหมาะสำหรับคนแบบผิวเข้ม ผิว2สี ผิวน้ำผึ้งผิวแทน แล้วเป็น P2 เนี่ย ย่อมาจาก pink หรือเปล่ากุ้งไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าเป็นแป้งที่แบบเนื้อชมพูก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวต้องการผิวอมชมพูอะไรเงี้ยนะฮะก็ลองดูนะฮะก็คือเข้มแต่อยากอมชมพูนะฮะออกแนวโทนชมพู แต่ว่าเข้มโทนเหลืองก็จะเป็น N2 นะฮะเข้มอมชมพู P2 ให้เลือกนะฮะถ้าคุณผิวขาวก็เหมือนกันก็จะมีให้เลือกเหมือนกันก็คือ N1 ออกแนวสีขาวเนื้อเนื้อแบบเหลืองๆหน่อยนะฮะแล้วก็ P1 ก็คือออกอมชมพูหน่อยนะฮะสิ่งที่กูจะทาให้ดูบนหน้าก็คือเบอร์ 2 แน่นอนนะฮะแต่ทีนี้อยากให้เห็นภาพมากเลยว่า P2 กับ N2 ต่างกันยังไง <laughs> ก็เลยทาครึ่งหน้านะฮะครึ่งครึ่งให้ดูนะฮะข้างนี้นะฮะเป็นเบอร์ P2 นะฮะส่วนข้างนี้เป็นเบอร์ N2 นะฮะถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยตอนก่อนใช้นะฮะ before นะฮะหน้าก็จะแบบว่าเห็นรอยแดงๆเนี่ยจากการกดสิวของกุ้งเองนะฮะ before นะฮะก็จะแดงๆเป็นรอยชมพูชมพูแดงๆนะฮะเป็นรอยช้ำเนาะก็ผิวโดยรวมก็จะแบบออกแนวแบบเหลืองๆเนื้อๆสีเนื้อๆสีเข้มๆนะเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทาเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะเทียบกันนะฮะข้างที่ทาเนี่ยจะผ่องกว่าเยอะมากแล้วก็ไอ้ตรงรอยแดงรอยอะไรต่างๆเนี่ยคือหายและจางลงไปเหมือนการ retouch จริงๆนะอันนี้คือแบบคำเคลมอะตรงเลยทำได้ตามคำเคลมเลยว่าช่วย retouch ช่วยปกปิดจุดบกพร่องได้จริงๆนะฮะช่วยกระเจิงแสงทาปุ๊บหน้า bright เลยนะฮะดูกระจายดูกระเจิงแสงมากๆเลยนะฮะ ความบางเบาบางเบามารู้สึกแบบเป็นการปกปิดกลบมิดแต่ไม่หนักหน้านะฮะเอาจริงเขาเคลมไว้ว่าปิดแบบไร้ที่ติเลยนะแต่เอาจริงคือทากุ้งเนี่ยมีสิวและเพิ่งกดน้ำที่เกิดจากการกดสิวนะฮะมีทั้งเลือดบางทีอย่างเงี้ยคือโดนแป้งปุ๊บเนี่ยแป้งเขาเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ซึมลงไปในสิวนึกออกไหมแป้งมันก็จะกองอยู่ข้างบนมันก็เลยดูรู้ว่าเป็นสิวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือน ปกปิดได้ประมาณ 90% นะฮะไม่ถึงกับ 100% ทาปุ๊บแบบเนียนเหมือนคนไม่เคยมีสิวเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะมันจะปกปิดได้ประมาณ 90% ก็คือแบบเฮ้ยมองไกลๆไม่รู้อะแต่มองใกล้ๆแบบมองใกล้ๆมากๆเลยถึงจะรู้ว่าตรงนั้นเป็นสิวนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ดีกว่าไม่ทาแน่นอนอันนี้กุ้งยืนยันว่าเดินหน้าสดออกจากบ้านเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้นะฮะแต่ทาแป้งตัวนี้ของ Cute Press เข้าไปเนี่ยนะฮะ Evory นะฮะตัว Retouch เนี่ยเนียนขึ้นมากดูดีขึ้นมากจ่าย 200-300 เนี่ยคือคุ้มมากทาแป้งไปแล้วสีที่หน้าจะไม่หมองสีที่เป็นแป้งเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีคือทาตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนกลางคืนสีก็สีเนี้ยนะฮะสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไม่หมองไม่คล้ำลงสอบผ่านเลยนะฮะเพราะว่าลองมาแล้วนะฮะสีเดิมเลยแล้วก็ไบรท์เหมือนเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนสีแต่ก็คือต้องเลือกสีให้ถูกตั้งแต่แรกนะไม่ใช่คุณแบบผิวเบอร์2อย่างกุ้งเนี้ยนะผิวเบอร์2แต่แบบอยากมากเลยที่จะแบบกลายเป็นผิวเบอร์1อยากขาวอะไรเงี้ยก็เลยซื้อเบอร์1มาใช้อย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยผิดที่ตัวคุณนะผิดตั้งแต่เลือกแล้วนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะต้องเลือกให้ถูกกับหน้าก็คือต้อง test ก่อนนะฮะโดยการ swatch สีบนแก้มอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยนะฮะไม่ใช่แบบเฮ้ยหน้าเทามาเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะแป้งเขาไม่ดีเหรอเปล่าเพราะแกเลือกผิดปะ Hello it's me <laughs> ทีนี้นะฮะที่บอกว่าแป้งรุ่นนี้นะฮะกันเหงื่อนะฮะกันเหงื่อได้แล้วก็กันน้ำได้ดีนะฮะอันนี้ก็พิสูจน์ลำบากนะฮะกุ้งเล่าให้ฟังเฉยๆอาจจะไม่เชื่อก็ได้มานะมาสายวิทยาศาสตร์ก็ต้องพิสูจน์กันเลยนะฮะว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยกล้าส่งมาให้กุ้งลอง test นะฮะกุ้งก็จะ test ให้ดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะฮะอย่ามาท้าทายกุ้งนะ <laughs> โอเคนะฮะจะเห็นได้ว่ากันน้ำได้จริงๆนะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยหยดเป็นแบบเหมือนหยดน้ำบนใบบัวบนใบบอเลยมีน้ำกลิ้งบนใบได้ทั้งคู่เลยนะฮะใบบัวก็กลิ้งได้ใบบอนก็กลิ้งได้เหมือนกันอันนี้แป้ง Cute Press ก็น้ำกลิ้งได้เหมือนกันเพราะว่ากันน้ำได้จริงๆมันก็ถือว่าสอบผ่านคุ้มเกินราคาด้วยซ้ำนะฮะก็ลองดูกันได้นะสำหรับคนที่แบบมองหาแป้งพัฟที่ผสมรองพื้นเนื้อบางเบาไม่หนักหน้าสีไม่เปลี่ยนและเน้นปกปิดถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ไปติดตามหรือไปสอบถามเขาได้โดยตรงดีกว่านะฮะตามนี้เลยนะ Facebook ของ Cute Press แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะจ้ากับโปรดักต์อื่นบ้างอะไรบ้างจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้งจริงนะ
Knows your name, yeah. You headed anywhere and how you gonna make it?